สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางฮานอยนะคะ ฮานอย รอบวันที่ 15 ตุลาคม 2565 นะคะ ตอนนี้แอดลงคลิปก็วันที่ 14 เนาะ แอดลงคลิปไว้นะคะ ลงคลิปไว้พรุ่งนี้ ตอนนี้ก็เวลา สองทุ่มครึ่ง แอดลงคลิปไว้เพื่อพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้แอดจะเดินทางไปคำชะโนดนะคะ ตอนเช้าจะไม่มีเวลาลง จะออกตั้งแต่ตี 4เลยนะคะ ทีนี้แอดก็เลยลงของวันที่ 15 ไว้เนาะ อ่ะ มาดูนะคะ ฮานอยวันที่ 14 ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ 14 เนาะ ตัวเด่นที่แอดให้ไปวันที่ 14 นะคะ 803728 วิ่งรูด 2 กับ 8 ฟัน 2 นะคะ วิ่งรูด 2 กับ 8 ฟัน 2 เขาเข้ารอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษ 028 นะคะ 3 ตัวในตารางเนาะ ถ้าใครจับได้ แล้วก็ตัวล่างก็ 8338 ในตารางที่แอดไม่ได้จับให้นะคะ แล้วก็มาเข้ารอบตัวฟัน 2 เข้ารอบปกตินะคะ 2442 แล้วก็รอบสุดท้ายรอบ VIP นะคะ 0330 นะคะ ที่แอดให้ไปเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูของวันที่ 15 นะคะ วันที่ 15 จะได้ตัวเด่น เดี๋ยวนะ ปากกาก็ไม่ออก ไม่เป็นอะไรของเขา ตัวเด่นก็ 2 4 7 1 6 2 นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 2 นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 2 จับวินในตารางนะคะ 1 4 4 1 1 6 6 1 6 7 7 6 4 6 6 4 4 7 7 4 2 4 4 2 จะมี 1 7 7 1 นะคะ แล้วก็จะมี 7 2 2 7 นะ ครบไหม กันเบิ้ลนะคะ เบิ้ล กันเบิ้ล 2 2 2 2 แล้วเป็นตัวไหนอีก 6 6 แล้วก็ 1 1 นะคะ ตัวเด่นนะคะ 247162 นะคะ 247162 วิ่งรูด 6 กับ 2 นะคะ วันนี้แอดให้ฟัน 6 เนาะ ฟัน 6 ตัวเจาะก็จะมี 1441 1661 6776 แล้วก็ 6446 นะคะ แอดเน้นนะคะ เน้น จับวิน ในตารางนะคะ เน้นจับวินในตารางนะคะ วันที่ 14 เขาออก 8338 นะคะ ที่แอด ในตารางเนาะ แอดไม่ได้จับที่แอดบอกให้ นะคะ วันนี้ตัวที่แอดไม่ได้จับมาก็จะมี 1221 แล้วก็ มีตัวไหนบ้างที่ไม่ได้จับมา น่าจะมีตัวเดียวไหม 62 แอดก็เอามาเป็นตัวรูดนะคะ เผื่อจะไม่ได้หลายตัวเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนจับวินในตารางได้เลย วันที่ 15 แอดให้ฟัน 6 นะคะ ฟัน 6 นะ แต่แอดก็เน้นตัวนี้อยู่ที่เข้ามาบ่อยๆนะคะ ส่วนตัวที่ เลขเด่นของแอดก็มาเกือบทุกตัวนะคะ ทุกคนก็ไปจับวินในกับตัวอื่นได้นะคะ โอเคค่ะ วันที่ 15 ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อ เล่นอย่างมีสตินะคะ ทุกคนไปแล้วจ้า